สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีข้อความอะไรนะคะ ที่เพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้จำเป็นต้องได้ยินได้ฟังกันนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ พลังงานค่อนข้างเข้มข้นนะคะ หลายคนอาจจะเจอทรายสัญญาณหรือว่า synchronicity นะคะ จาก Universe หรือเหล่า Divine ของคุณนะคะ เหล่าไกด์นะคะ ที่ทำงานกับคุณเนาะ ช่วงนี้คุณอาจจะ เห็นอะไรที่เกี่ยวกับนกผีเสื้อนะคะ ตัวเลขซ้ำๆนะคะ111 222 1212นะคะ มันเหมือนช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วง เขาเรียกว่าพลังงานคุณกำลังจะ shift ไปอีก chapter หนึ่งของชีวิตอะค่ะ มันเหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะเชื่อมต่อกับไกด์ เชื่อมต่อกับ higher self หรือว่าตัวตนข้างในของตัวเองค่อนข้างชัดนะคะ direction เหมือนคุณเห็นว่าทิศทางที่คุณจะไปเนี่ยต้องไปทางไหนนะคะ เหมือน intuition อาจจะค่อนข้างเคลียร์ขึ้นนะคะ แล้วก็ทำอะไรมันดูเหมือนสอดคล้องไปหมด เวลาคุณตัดสินใจอะไรเนี่ย มันเหมือนกับมันมีการ confirm เกิดขึ้นนะคะ เหมือนคุณไม่ต้องสงสัยอะ่ะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณวางใจในคำตอบนั้น มันจะเป็นจังหวะที่ moment อ๋อ โอเค อ่ะ แล้ว action ทันที มันจะเป็น moment อย่างนั้นนะคะ แล้วก็คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากมี moment อยู่กับตัวเองเยอะๆมากขึ้นนะคุณอาจจะ กลับมาทำสมาธิกลับมาอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะ จดบันทึกหรือว่า reflect ตัวเองเยอะมากขึ้นนะคะ อาจจะแบบ เหมือนแบบเขาเรียกว่า อยู่ในสภาวะที่ อาจจะปลีกตัวออกมาอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะอยู่ในช่วงของการบ่มเพาะพลังงานภายในหรือว่าอยู่ในช่วงของการตื่นรู้นั่นเองนะคะ หลายคนนะคะอาจจะ มีคำถาม นะคะที่อยากจะได้คำตอบเกี่ยวกับ ปลายทางที่ตัวเองกำลังจะไปเนี่ยว่าจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่ง intuition ของคุณเนี่ยเหมือนค่อยๆบอกคุณนะคะว่าต้องไปยังไง 1 2 3 4 ปลายทางมันเหมือนกับเส้นทางนี้มันไม่ได้น่ากลัว แล้วก็เส้นทางนี้มันไม่ได้แบบ เป็นอะไรที่คุณคาดเดาไม่ได้อะค่ะ มันเป็นเส้นทางที่คุณจะรู้สึกวางใจมากๆ เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางนะคะ มี Universe คอยคุ้มครอง นะ มันเหมือนกับ เส้นทางนี้เนี่ย มันเป็นเส้นทางที่คุณเลือกที่จะมาทำอยู่แล้วค่ะ มันเป็นเส้นทางที่คุณ จะได้กลับบ้านนะคะ ในใจลึกๆคุณอาจจะโหยหาความสงบ โหยหาความรู้สึกที่มันเป็น comfort ของคุณจริงๆนะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะเจอ comfort zone มาเยอะ แต่ว่ามันไม่ใช่ comfort zone ที่ทำให้คุณเข้าถึงตัวเองจริงๆ ไม่ใช่ comfort zone ที่ทำให้ soul ของคุณเติบโตค่ะ มันเป็น comfort zone ในเชิงของโลกจริง หรือว่า physical world ค่ะ มันเป็น comfort zone ที่ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มแค่ผิวเผิน อาจจะเป็นในเรื่องของความสำเร็จที่คุณได้มานะคะ หรืออะไรก็ตามที่คุณ มองหาวิ่งหาแล้วคุณได้รับมาแต่คุณรู้สึกว่ามันยังมีอีกระดับหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าอยากไปต่อตรงนั้นอยากไปให้ถึงจุดนั้นอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะว่าดวงจิตของคุณเนี่ยมันเป็นดวงจิตที่ต้องโคกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า ไกด์อยู่แล้วอะค่ะทีมที่แบบทำงานกับคุณในอีกมิติหนึ่งนะคะในมิติพลังงานนะคะเหมือนคุณต้องทำงานกับเหล่าครูทางจิตวิญญาณของคุณอยู่แล้วนะคะ ใน ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของการติดอยู่ในความคิดเยอะนะคะคุณอาจจะหนักตรงที่หัวช่วงนี้จะมึนหัวง่ายนะคะจะเวียนหัวหรือรู้สึกว่า ลอยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า คุณอาจจะลืมหรือแบบไม่ค่อยได้อยู่กับ เขาเรียกว่า grounding เท่าไหร่นักอะค่ะสภาวะที่เข้าสู่ความรู้สึกมั่นคงหรืออยู่กับโลกจริงอย่างสมดุลคุณอาจจะ คิดหรือแบบ มีสิ่งที่ต้อง ตั้งคำถามกับตัวเองตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคำตอบนั้นเนี่ยมันเหมือนทำให้คุณแบบ ไม่มีคำตอบที่ถูกใจคุณที่สุดอะค่ะไม่มีคำตอบที่คุณรู้สึกว่า มันใช่ที่สุดนะคะนอกจากว่าคุณจะ ใช้ร่างนำไปก่อนนะคะก็คือเหมือนต้อง action ก่อนแล้วคำตอบมันจะปรากฏเป็น action ให้คุณนะคะคำตอบที่คุณต้องการเนี่ยมันจะประจักษ์ก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำมันนะคะ คำตอบที่คุณรู้สึกว่าต้องได้นะตอนนี้มันจะไม่เกิดขึ้นจนกระทั่งร่างของคุณร่างกายของคุณนะคะหรือว่าคุณ create มันขึ้นมาจริงๆก่อนแล้วคุณถึงจะเจอคำตอบนั้นนะคะต้องพูดแบบนี้เนาะทีนี้มาดูกันว่าพลังงานเนี่ยอยากบอกอะไรคุณเพิ่มเติมในช่วงนี้นะคะ ใบแรกนะคะ นี่นะคะคือ <laughs> ขนลุกนะคะคืออะไรนะคะ พลังงานของคุณอ่ะมันเขาเรียกว่ามันทรงพลังนะคะ ดูจาก energy นี้นะคะ คือคุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะเป็นจิตวิญญาณที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง เวลาที่คุณตัดสินใจอะไรแล้วเนี่ยอาจจะตัดสินใจทำอะไรแล้วเนี่ยนะคะการตัดสินใจนั้นมักนำมาซึ่งอะไรที่มันทรงพลังตลอดนะคะ instinct หรือว่าสัญชาตญาณนะคะการหยั่งรู้ของคุณก็ค่อนข้างแม่นยำนะคะ เวลาคุณจะตัดสินใจอะไรแล้วเนี่ย มันเหมือนกับมันเข้าร่องเข้ารอยมันเหมือนกับเหมือนจับวางอะอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันใช่แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ แล้วพลังงานก็ไม่ได้อยากให้คุณแบบ ดิ้นรนนะคะช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าต้องทำอะไรมากมายหรือแบบก้าวไปข้างหน้าให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้อยากให้ชีวิตมันก้าวกระโดดอะไรเงี้ยนะคะพลังงานไม่อยากให้คุณแบบรีบร้อนหรือไม่ต้องแบบ ต้องพิสูจน์อะไรกับตัวเองมากมายค่ะอยากให้คุณวางใจแล้วก็ใช้ชีวิตไปตามจังหวะของตัวเองมากขึ้นกว่านี้นะคะ เพราะว่า คุณ อาจจะพูดว่าแต้มบุญสูงก็ได้นะคะเหมือน คุณเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแบบมีจักรวาลคอย guideline คอยช่วยเหลือคอยเป็น backup ให้กับคุณเสมอค่ะ เป็นพลังงานที่ไม่ต้องกังวลนะคะว่ามันจะเป็นยังไง เอ๊ะ มัน เส้นทางนี้ถ้าฉันเดินต่อไปเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นอย่างที่ฉันคิดไหมอะไรแบบนี้ คุณอาจจะ ตั้งคำถามมากมาย แต่ท่านอยากให้คุณเนี่ยละความคิดเหล่านั้นลง แล้วก็ action ไปตามสัญชาตญาณหรือเสียงภายในของตัวเอง ให้ได้มากที่สุดนะคะ สังเกตนะคะว่าตาของ Wolf เนี่ยเป็นสีฟ้านะคะ เวลาจะมองอะไรให้มองด้วยข้างใน อย่ามองแค่ตาเนื้อค่ะ เพราะว่าถ้าคุณมองแค่ตาเนื้อคุณจะรู้สึกว่ามันยังมีอะไรมากกว่านั้นนะคะ มันยังมีอะไรที่ รู้สึกว่าต้องทะลุทะลวง ต้องทำให้มากกว่านั้นอะไรแบบเนี้ยนะคะ เวลาจะตัดสินใจอะไรก็ให้ตัดสินใจจากข้างในนะคะ อย่าตัดสินใจแค่เพราะว่ามันดีมันถูกต้องนะคะ มันเกิดจากการตัดสินจากคนอื่นหรือว่าปัจจัยอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็มาดูกันต่อว่าพลังงานอยากบอกอะไร นะคะ โอเคเนี่ยค่ะ คุณขนลุกมาก ไพ่ใบแรกก็ protection แล้วนะคะ ใบที่2ก็ support คือพลังงานเหมือนคุ้มครองคุณนะคะ เหมือนจักรวาลคอยช่วยเหลือคุณตลอดเลยอะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเดือดร้อนเรื่องอะไร หรือว่า รู้สึกไม่สบายใจอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับทุกอย่างมันดูสอดคล้อง มันดูอะไร มันดูแบบพร้อมที่จะหนุนคุณ พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณตลอดนะคะ แล้วก็เนี่ย พลังงานเหมือนอยากให้คุณแบบว่า ใช้ชีวิตให้มันเป็นธรรมชาติมากกว่านี้ค่ะ ใช้ชีวิตให้มันไหลลื่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ดื่มด่ำเยอะๆค่ะ ดื่มด่ำเยอะๆในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าให้คุณอยู่กับสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันมีความสุขทางใจนะคะ มันเติมเต็มคุณได้จริงๆนะคะ เหมือนคุณแบบชอบความเรียบง่ายหรือเปล่านะคะ อาจจะชอบอะไรที่แบบความสงบ ความเรียบง่าย ความสมถะ นะคะ การอยู่กับธรรมชาตินะคะ การอยู่กับอะไรที่แบบไม่ต้องมีเงื่อนไขหรือมีอะไรเยอะแยะค่ะ เน้นน้อยแต่มาก นี่คือพลังงานของคุณนะคะ คือพลังงาน2ใบก็ทรงพลังแล้วอะค่ะ Sacred Space กับ Wolf เนี่ย มันเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มันเป็นพลังงานที่เบื้องบนกำลังให้พรคุณนะคะ กำลังนำทางคุณให้ไปถูกที่ถูกทางนะคะ นำทางคุณให้มันไปเจอสิ่งที่อะไรสอดคล้องกับตัวตนของคุณมากที่สุดนะคะ ช่วงนี้เนี่ยถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เนี่ยนะคะ 2ใบเลยเห็นไหมคะเนี่ยนะคะก็คือให้คุณอาจจะต้องช่วงนี้ หมั่นเคลียร์ energy protect ตัวเองนะคะจาก energy ที่แบบ ไม่สอดคล้องกับคุณนะคะ ก็ให้ตระหนักเรื่องนี้ดีๆนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ดูดซับหรือเขาเรียกว่ารับพลังงานจากคนอื่นหรือว่าสิ่งอื่นได้ง่ายนะคะตรงนี้ให้ระวังแล้วก็ หมั่นดูแลตัวเองเยอะๆนะคะไม่ใช่แค่เคลียร์เนาะอาจจะหมายถึงการดูแลการใส่ใจความเป็นอยู่ของตัวเองด้วยพวกนี้นะคะพื้นฐานเลยก็คือสุขภาพนะคะ การงานการเงินของคุณนะคะให้มันเป็นระบบให้มันแบบ ดูแบบเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะเน้นสภาวะที่เป็นแบบ โลกจริงเยอะๆเพราะว่าเรื่อง spiritual คุณมันแบบ คือมัน powerful อยู่แล้วค่ะเรื่องมิติพลังงานมันเหมือนคุณไม่ต้องไปอะไรมากมายหรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะไม่ต้องไปอ่านหรือว่าศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าองค์ความรู้มันอยู่ข้างในอยู่แล้วค่ะมันอยู่ที่ว่าคุณจะเชื่อและวางใจ ในสิ่งที่คุณรู้หรือเปล่านะคะคุณสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้ตลอดนะคะองค์ความรู้คุณเยอะมากในตัวนะคะมันเหมือนกับคุณสามารถที่จะรู้อะไรด้วยตัวเองไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องแบบ ต้องไปศึกษาอะไรมากมายนะคะ แบบนั้นนะคะมันไม่ใช่แบบว่าคุณเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะมันเหมือนกับว่า คือมันเหมือนดวงจิตของคุณเนี่ยมันสั่งสมมามัน record มาหลายภพหลายชาติแล้วค่ะ มันค่อนข้าง เขาเรียกว่ามันเป็น infinity อ่ะมันเป็น soul ที่ไม่สามารถ หายได้หายไปได้สาบสูญไปได้อะไรเงี้ยนะคะเกิดมาชาติไหนคุณก็สามารถที่จะใช้นะคะ wisdom ที่อยู่ในตัวคุณได้ตลอดเวลานะคะทีนี้มาดูว่า ใบนี้อยากบอกอะไรคุณอีกนะคะ คือมันเป็นพลังงานที่แบบว่า ยิ่งคุณเข้าหาความเรียบง่ายความสงบมากเท่าไหร่หรือแบบอยู่กับสิ่งที่ไม่มีเงื่อนไขมากเยอะเนี่ยพลังงานคุณจะแรงมากนะคะ พลังงานคุณจะแบบ มันจะทรงพลังมากๆมันไม่ใช่แค่กฎแรงดึงดูดหรือว่าใช้ในเรื่องของการแบบ manifest ในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะมันเหมือนกับชีวิตคุณจะเข้าร่องเข้ารอยหรือแบบทำอะไรก็จะเกิดเหตุการณ์ที่แบบเหมือนใช้เวทมนต์ในการใช้ชีวิตอันนี้อาจจะฟังเวอร์ไปมันเหมือนกับว่า เวลาที่คุณแบบ ไม่ได้โฟกัสอะไรที่มันเป็นวัตถุนิยมหรือแบบเรื่องทางโลกมากนะหรือไม่ได้ยึดติดอะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะยิ่งคุณอยู่กับความเรียบง่ายความเป็นธรรมชาตินะคะหรือแม้กระทั่งการ เป็นตัวของตัวคุณเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบพลังงานจะดีมากๆเลยนะคะแล้วแบบ เนี่ยนะคะ การนำทางหรือแบบการเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ intuition ก็จะเคลียร์ขึ้นนะ คือพลังงานไม่อยากให้คุณแบบลอยหรือฟุ้งมากอะค่ะมันกลับมาอยู่กับโลกจริงเยอะๆนะคะเชื่อมต่อกับธรรมชาติเยอะๆสัตว์อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ หรือแบบ การดูแลต้นไม้การปลูกต้นไม้นะคะ การปลูกผักอะไรพวกเนี้ยได้หมดเลยนะคะ ทีนี้มาดูว่ามีอะไรอยากบอกคนอีกนะคะเนี่ยคุณมันมีแต่ธรรมชาติขึ้นมาคุณเห็นไหมคะ Family Reunion นะคะ โอเค นี่คือกลับมาที่รากอะค่ะเนี่ยพลังงานอยากให้คุณกลับมาที่รากนะคะ รูทจักราก็คือจักระรากจักระรากคืออะไรนะคะการอยู่กับความรู้สึกที่รู้สึกมั่นคงปลอดภัยในตัวเองนะคะ อยู่กับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครอยู่กับสิ่งที่คุณรู้สึกว่า มันเป็นพื้นที่ที่คุณรู้สึกไม่ต้องพยายามเป็นใครไม่ต้องเป็นใครแค่เป็นตัวคุณเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ขึ้นมาบอกให้คุณแบบ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะกลับมาโฟกัสที่ ความเป็นธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณกลับมาที่รากนะคะ อะไรก็ตามนะคะที่ คุณต้องการนะในแง่ของโลกจริงหรือว่า อะไรที่มันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาหรือว่าเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งเนี่ยมันจะค่อยๆคลายหายไปนะคะเมื่อคุณ สร้างสภาพจิตของตัวเองให้มั่นคงและรู้สึกแบบปลอดภัยในตัวเองนะอันนี้สำคัญมากนะคะ เนาะ อีกอย่างหนึ่งคืออะไรเอ่ยอุ๊ยคุณฉันขนลุกมากขนนกเยอะมากเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะ คือแบบว่าคือก็ไม่คิดว่าจะแบบมันจะเป็นอะไรที่อันนี้ต่างสังมันไม่ใช่สำรับเดียวกันนะคะคนละสำรับนะแต่แบบขนนกขึ้นมาเยอะมากแล้วก็เกี่ยวกับenergy ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะบรรพบุรุษของคุณอะไรแบบนี้นะคะคนที่แบบ เขาเรียกว่าจากโลกนี้ไปแล้วอยู่ในโลกวิญญาณท่านคอยให้พรคอยนำทางคุณอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ ให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณนะคะให้คุณแบบว่าเชื่อในสัญญาณที่คุณได้รับเสมอนะ เพราะว่าที่อ่านเนี่ยมันไม่ใช่ในเรื่องของ ความสำเร็จหรือว่าความฝันเลยอะสำหรับ Light Worker นะคะสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้ส่วนใหญ่เป็นคนที่ทำงานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วอะพลังงานเหมือนขึ้นมาแบบเกี่ยวข้องกับ Spirit Guide หรือทีมที่แบบอยู่ใน Spiritual World อะค่ะอยู่อีกมิติหนึ่งเหมือนท่านให้คุณแบบว่า เชื่อในสิ่งที่คุณเห็นนะคะเชื่อในสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ อย่าใช้แค่ความคิดในการตัดสินอย่าใช้แค่ตาในการมองให้มองจากข้างในอะค่ะแล้วคุณจะรู้ว่า คุณปลอดภัยเสมอพลังงานแบบ ให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวเลยนะคะมันเป็นพลังงานที่แบบ ให้คุณวางใจนะคะแล้วก็ อยากทำอะไรก็ทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงาน energy ที่เกิดมาเพื่อเป็นอิสระในตัวเองเป็น free spirit นะคะ เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้คุณอาจจะเห็นทรายเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะขนนกนะคะ ผีเสื้อ นะคะแมลงปออะไรพวกเนี้ยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะอยากกลับมาอยู่คนเดียวแบบเงียบๆทำอะไรคนเดียวเงียบๆนะคะ อยู่กับตัวเองเพื่อที่จะ reflect อะไรกับตัวเอง มากขึ้นแบบนี้มันเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปถัดไปนะ สวัสดีค่ะ